เกมวันนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่ยศสำหรับ หนึ่งคะแนนที่ได้กลับไปจาก New iMobile Stadium
ก็ผมว่ามันเป็นสิ่งที่คุ้มค่านะครับ วันนี้ผู้เล่นหลายคนเหนื่อยมากนะครับ การเล่นเกมรับที่รับลึก แล้วก็ มันจะเปลี่ยนแปลงจากบุคลิกภาพของเราที่เคยเล่นตามสไตล์ของเราที่เซตเกมครองบอลและสร้างโอกาสจบ วันนี้เรารับแล้วก็การเซตบอลการครองบอลค่อนข้างน้อย ก็เราถือว่าเรามาเพื่อแท็กติกเพื่อเอาแต้มกลับ นะครับ แมตช์นี้เราเอาแต้มกลับไปนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าสิ่งที่ทีม วางเป้าหมายไว้เนี่ย ระยะห่าง ของเรากับเขาเนี่ยครับก็มีระยะห่างนะครับยังเหมือนเดิม นะครับก็ถือว่าถ้าเกิดว่าเราไม่เราไม่เสียแต้มเลยเนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วก็แมตช์หน้าเนี่ยเราค่อยๆเก็บแต้มไปเรื่อยๆนะครับผมถือว่า เกมนี้ ต้องบอกว่านักเตะทุกคนช่วยกันทำงานเยอะหนักมาก นะครับ
แน่นอนว่าทางเจ้าบ้านต้องโวยเรื่องจังหวะของกรรมการ ซึ่งมันจะมีจังหวะหนึ่งที่ ให้เป็นลูกฟาวล์ก่อนไม่ปล่อยให้เป็นลูกได้เปรียบ แต่ว่าถ้าย้อนกลับไปดูต้นเกมก็จะมีจังหวะหนึ่งที่เมืองทองไม่ได้จุดโทษจากธีธนศักดิ์ศรีใสดึงเจโบทรอยในกรอบเขตโทษ
นะครับทั้งสองเหตุการณ์ทุกๆสองสถานการณ์นะครับก็คือว่าลูกเราเกือบได้จุดโทษ ลูกที่เป่าฟาวล์และลูกเขาเป็นประตูนะครับ ถ้าจะเห็นได้ว่าสถานการณ์ณตรงนั้นเนี่ยกรรมการเป่าเนี่ยเสียงเสียงที่จังหวะที่บุรีรัมย์ได้บอลเนี่ยจะเป็นเสียงที่ดังมากซึ่งกรรมการจะเป่าชัดเจนมากคนที่ใกล้จะจะจะได้ยินเลยว่ากรรมการเป่าแต่ว่าด้วยความต่อเนื่องของเกมนะครับแล้วเป็นจังหวะที่โต้กลับและเป็นประตูด้วยดังนั้นถึงกลับมาว่าทุกคนไม่มีประท้วงเลยนะครับว่ากรรมการเป่า เป่าฟาวล์ตั้งแต่จังหวะแรกนะครับ
จังหวะปะทะของอาทิตย์กับธีรทรนะฮะอาทิตย์เจ็บหนักไหมครับเพราะหลังจากนั้นเห็นทนเล่นอีกหนึ่งนาทีก็ต้องเปลี่ยนตัวออกเลย
ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่บาดเจ็บด้วยค่อนข้างค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็ เรา มีผู้เล่นสิบเอ็ดคนที่มากกว่าหนึ่งคนเนี่ยก็เป็นต้องเปลี่ยนแท็กติกแล้วเพื่อจะเติมเกมรุกขึ้นไป นะครับดังนั้นก็ต้องถือว่าเป็นจังหวะที่อาทิตย์ก็เสี่ยงเหมือนกันนะครับกล้าเล่นในจังหวะที่ ห้าสิบ ห้าสิบ ก็เป็นจังหวะที่ธีราทรทำฟาวล์ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ professional foul เหมือนกันนะครับค่อนข้างหนักนะครับ
ผมจะเห็นว่าวันนี้เน้นแท็กติกล้วนๆเพราะว่าไม่สลับธีรศิลป์ลงมาเลยทั้งที่ธีรศิลป์ก็อาจจะเล่นได้แต่ว่าเซฟไว้เพื่อเจอชลบุรีดีกว่า
ครับต้องมองอนาคตของมุ้ยด้วยนะครับแค่เล่นแมตช์นี้แล้วก็เขามีอาการบาดเจ็บ มากขึ้นแล้วก็อนาคตข้างหน้าเขาเขามีอนาคตอันใกล้นี้ครับที่จะไปสเปนนะครับดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าเราเซฟมุ้ยแบบนี้เรายังได้แต้มด้วยก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ
ครับสุดท้ายกองเชียร์ สองพัน คนที่มาครับวันนี้แม้แต่ว่าเสียงของเขาจะดังมากพร้อมลำโพงพร้อมไมโครโฟนแต่ว่าสุดท้ายกองเชียร์ก็ยังช่วยเราพาได้หนึ่งคะแนนกลับไป
ครับผมบอกหลายครั้งแล้วนะครับตั้งแต่แมตช์บางกอกกล๊าสที่แฟนคลับตามมาเชียร์เราแมตช์นี้ทุกคนก็ตามมาเชียร์เหมือนเดิมนะครับขอบคุณในการเดินทางระยะไกลแล้วก็ ผมบอกว่าเราจะไม่ต้องมีแต้มกลับบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งถึงสามนะครับวันนี้วันหนึ่งแต้มก็ถือว่าโอเคนะครับก็ยังอย่างน้อยๆก็คือขอให้ทุกครั้งที่เราไปแข่งว่าจะเป็นในบ้านหรือว่าจะเป็นนอกบ้านขอให้แฟนกลับไปเยอะๆไปเชียร์กันอย่างนี้นะครับนักเตะสู้กันหมดครับ